สวัสดีจ้า วันนี้อาศัยอาหารแบบว่า มาไวไปด่วน ผัดไทย มาม่าผัดไทย แม่น้อยจะผัดสองซอง แต่มันบ่ได้บอกวิธีเฮ็ดพี่น้อง ไม่มีวิธีทำเลย จะทำยังไง มีมาแบบนี้ เอาน้ำมันมันใส่แล้วพี่น้อง ใส่น้ำมันมันเข้าไปแล้วเนาะ แม่น้อยก็คงจะใส่ไข่ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไข่เข้าไปเลย หอมน้ำมันอยู่ค่ะ หอมน้ำมันเจียวที่เขาให้มาเนาะ คั่วไข่ให้มันเสร็จโตกว่านี้ก่อน เขาไม่ให้วิธีทำมา เราก็จะทำในวิธีของเรา คุณเดียว คั่วไข่จักหน่อย กระทะนี่ไหลดีพี่น้อง โอเสร เราก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนึง แวบ แล้วเราก็จะใส่เส้นลงไป สองห่อจ้ะ เพราะมันไม่มีวิธีเนาะ เดี๋ยวใส่ผงมันก่อนนะคะ ใส่ผงมันลงไปแล้ว คนให้เข้ากัน ผงเขาให้มาห่อละซอง มีพริกป่นกับเครื่องปรุงนะจ๊ะเนาะ แม่คิดว่าน้ำมันน่าจะน้อย เพราะว่าเส้นมันเยอะ ใส่ลงไป ลองเดาๆ ดู <laughs> มันก็คิดว่าจะต้องผัดให้มันสุกนั่นแหละพี่น้องเนาะ เติมน้ำลงเข้าไป มันจะออกมาลักษณะไหน เดี๋ยวค่อยชิมให้มันสุกก่อน ยังบ่เติมอีหยังสักอย่างเลยพี่น้อง ของเฮาเนี่ย คือเอาของในซองอย่างเดียวเลย แม่น้อยซื้อมาลองเบิ่งว่าเวลาฉุกเฉิน เวลาหิวมันสิง่ายบ่นะคะ ซื้อมาลองสี่ห่อ วันนี้ทำสองห่อ ห่อเดียวแม่น้อยคิดว่ามันหน่อย โลภอีกแล้วพี่น้อง โลภอีกแล้ว เดี๋ยวรอผัดก่อนให้มันนิ่มก่อนนะ เอาละจ้ะ เส้นนิ่มแล้ว ก็โออยู่นะพี่น้อง สีสันก็พอได้อยู่ แต่รสชาติเรายังไม่รู้เนาะ รสชาติต้องขอชิมก่อน เส้นสุกอยู่ ใส่ต้นหอมลงไป วันนี้ใช้เป็นถั่วงอกกระป๋องนะจ๊ะ ใส่แค่ครึ่งกระป๋องก็พอ แต่แม่น้อยว่ารสมันอยากอ่อนอยู่ แม่น้อยก็จะเติม รสดี มันหวานค่ะ หวานแล้ว แม่ก็จะเติมถั่วลิสงลงไป เติมพริกป่นลงไปอีกจักหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงาม ตามด้วยน้ำส้มสายชู เพราะมันหวานแล้วนะคะ ขาดเปรี้ยวไปหน่อยนึง ความเป็นผัดไทยก็เริ่มมาแล้วค่ะบัดนี้ เอาละ ตักใส่จานจ้า เดี๋ยวเราไปกินกันจ้า เอาละจ้า หน้าตาสีสันพอได้อยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่ผัดไทยไข่ วันนี้เราใช้ผัดไทยสำเร็จรูปของมาม่านะคะ สีสันได้อยู่ ไปลองกินกันค่ะ ไทย ที่จริงคนอื่นเขาห่อเดียวก็สิอิ่ม แต่ว่าแม่ใหญ่โลภค่ะ แม่ใหญ่โลภ แม่น้อยซิมรสชาติแล้วแม่น้อยว่ามันอ่อนไปเนาะ แม่น้อยก็เลยเติมรสดี พริก ถั่วลิสง น้ำส้ม โอเคบัด แต่สำหรับคนที่แบบว่าบ่มักรสชาติจัดจ้าน บ่มักรสชาติ บ่มักรสชาติจัด บ่มักรสชาติจัดจ้านไปนี่ก็ ที่เขาให้มาก็พอดี เฮาก็ใส่หมู ใส่เนื้อ ใส่กุ้ง ใส่ผักลงไปแค่นั้นนะคะ สำหรับเส้น แม่น้อยชอบเส้นค่ะ เส้นนุ่ม โอเคอยู่สำหรับ <coughs> เวลาเฮาหิวฉุกเฉินเนาะ บ่มีหยังก็ใส่แต่ไข่ ถ้าเฮามีเวลาเฮาก็เอาหมู เอาไก่ เอากุ้งมาใส่ ที่จริงมันมีอยู่ แต่ว่าแม่น้อยฟ้าวกิน เพราะว่าเดี๋ยวน้องขวัญสิมาฮับ น้องแขวนมาฮับแม่น้อยแล้วก็สิไปฮับแม่พิน ไปหาซื้อขนมปังมาไว้ลอยกระทง โอเคเลย เหมาะมีอยู่กับบ้าน เอาจริงๆ คันแม่นใส่ผักใส่หยังนี่ คนทั่วไปก็ห่อเดียวพอนะคะ ส่วนถั่วงอกกระป๋อง โอเคค่ะ มีขายในห้างฝรั่งเด้อ ถั่วงอกกระป๋อง สำหรับเฮามีไว้ติดบ้านยามฉุกเฉิน ยามเฮาอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้นะ เฮาใส่ให้มันครบ ก็คือเอาถั่วงอกกระป๋องมาแทน ถามว่าความกรอบของถั่วงอกกระป๋องมีบ่ มีค่ะ เฮาคิดว่ามันดองแล้วมันสินิ่มบ่ นิ่มเด้อค่ะเด้อ มันยังคงความกรอบอยู่ แต่ว่าน้ำมันกระเทียมเจียวหอมๆ มันยังเหลืออีกสองห่อ เวลาหิวแบบฟ้าวๆ จั่งซี้นะ ผัดแล้วก็กินกับส้มตำก็ได้ รสชาติแบบบ่ต้องเพิ่ม พอดีกินกับส้มตำพี่น้อง เลิศ แซ่บจนลืมบอก กำลังคิดเรื่องขนมปังว่ากูจะไปซื้อแบบใดมาลอย เอาง่ายๆก็ไปซื้อก้อนใหญ่ๆมาโลดแล้วก็ลอยโลดบ่วะ ใครรู้ ปีนี้น้ำบ่เป็นน้ำแข็ง หม่องสะพานนี่ยังบ่เป็นน้ำแข็ง คันเป็นน้ำแข็งคือปีใด ในปีผ่านมาแล้วแม่น้อยเฮ็ดกระทงขนมปังหลายพ่อใหญ่พาไปลอยอยู่ข้างบ้านลูกชาย วางลงดังโป๊ก เป็นน้ำแข็งบักหนาพี่น้อง วางอยู่หม่องใดก็อยู่หม่องหั้น เออ นกเป็ดน้ำมึงมากินเอาโลดนะ เขาเจ้าเก็บเห็ดหน้าหนาวขายก็มีเลย รุ่นน้องแม่น้อยยังรับซื้ออยู่นะคะ เห็ดหน้าหนาว เขาเจ้าถ่ายลงเฟซบุ๊ก ไปเก็บน้ำแข็งยังเกาะเห็ดอยู่ กินฆ่าเวลามาพินนวดอยู่ตอนนี้ ลูกค้าจองเวลา ย่างถึงเบิดคิวนวด อีก 45 นาที อีก 45 นาทีก็พอดีเดี๋ยวแม่น้อยกินแล้วแม่น้อยก็โทรบอกน้องขวัญมาฮับเลย ไปฮับแม่พินอยู่เมืองพุ้น ไหวแล้วพี่น้อง อิ่ม กลับมาจะกินต่อ ไปแล้วแม่น้อยมาลองกินให้พี่น้องเบิ่งว่า มันแซ่บบ่ รสชาติเป็นจั่งใด เฮ็ดยากเฮ็ดง่ายบ่นะคะ ถือว่าโอเคค่ะ